สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับพาพี่น้องครับมาเบิงงัวแม่ทองหัวหลุนนะครับเป็นงัวของพ่อจ่อยครับพี่น้องครับเอาปงัวประกันทองเด้อพี่น้องเด้อเปิดเบาๆนะครับคอกงัวพ่อจ่อยครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับแม่หัวหลุนครับพี่น้องครับเอาเชื่องแห้งนะครับพี่น้องนี่พ่อจ่อยจับให้อ่ะเดี๋ยวเบิงรายละเอียดงัวเลยครับเป็นบรามันลูกผสมครับ หัวหลุนครับพี่น้องครับบ่มีเขาท้ายสูง140บวกลบครับสถานะตอนนี้ท้องได้ 3 เดือนกว่าครับ ประกันทองครับพี่น้องครับค่าทุกค่าทอนประกันไห้แม่นี่นะครับพ่อจ่อยเปิดในราคาครับพี่น้อง 24,500 ครับส่งฟรีกะเอา150กิโลไปเลยพี่น้อง นี่หน้าตาสดสด สดสดๆพี่น้อง งามบ่24,500 ครับผู้ใดเสียวน้องไปเลี้ยงเด้อนี่ครับ จมูกดำบ่ฉีกบ่แหวงขอบหูดำหัวหลุนครับเพชรเขาเด้อพี่น้อง ลูกเป็นลูกที่สองในท้องนะครับผ่านการมีลูกละหนึ่งโตนะครับ ท้อง 3 เดือนกว่าประกันท้องให้นะครับตรวจท้องเรียบร้อยครับ สูง 140บวกลบ นะครับขออนุญาตเปิดอยู่หนาคอครับเพราะว่าฝนสีมาแล้วครับทางจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องนี่ ลำกะยาวดีครับนมสีเต่าบ่มีติงครับเล็บดีก็เท่าดีครับ เอา ผู้ใดหาบามันหัวหลุน นี่หน้ากระโหนกดีนะโอ้หน้าตาเพิ่นงามต้นนี่พอเนาะ
เด้
หน้าเพิ่นโดกดีเขาเจ้าก็เฮ็ดเขางามแต่ โอ้แม่นี่เฮ็ดเขางามเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งทีละเขาเพิ่น มันหลับกับหน้าดี 24,500 ครับต่อรองได้พี่น้องต่อรองได้โทรมาโลดนะครับขอบผู้ดำใบหูสวย ตาหวานดี นี่ครับนิสัยดีนะครับเล็บดีก็เท่าดี นะครับขนาดเพิ่งแยกหมูมาได้เนาะ
แยกหมูมา
ก็ยังบ่ปานใด นี่ครับ
โอ้
อันนี้ก็น่าจะเคยห้อยเป็นเคยเป็นลำปีสกินตะโดนพี่น้อง
โคตรจะเลือก
นี่ครับอ่ะนม นี่ครับนมสีเต่าครับพ่วงหางดำเล็บดีก็เท่าดีครับพิกัดบ้านซากวนเด้อพี่น้องเด้อ โทรเร็วได้เร็วเด้อแม่นี่นะครับท้อง3 เดือนกว่าครับพี่น้อง นะครับเขาท้องใหญ่ขึ้นพี่น้องเอ้ยงวดตัวนี้ซื้อลักสองบ่ได้ นะครับมือนี้แบ่งเบาๆนะครับเอาเบิ้งอีกฝั่งหนึงให้พี่น้องนะเบิ้งนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็โดนตะปูหน่อยนึง
น้อยๆนึงจัก
นี่ครับพี่น้อง
กำลังเศร้า
กำลังแห้งนะครับ เอานี่ครับอันนี้ก็ห้อยเคยเป็นลำปีนะครับเมื่อกี้จุดเอาพี่น้องสองสามจุด อ่ะนุ่มงามๆนะครับนุ่มเคยเป็นลูกกันหนึ่งตัว นะครับเครื่องอ่ะเบิ่งเครื่องดำดำสนิทเลยพี่น้อง ดำสนิทนะครับพ่วงหางดำ อ่ะเบิ่งถ่ายเบิ่งดำปึ๊ดเลย นะครับทกถอนประกันให้ครับ15มื้อครับ ส่งฟรี150กิโลนะครับ บามันลูกผสมท้อง3เดือนกว่าประกันทองครับพี่น้อง 24,500 ครับพิกัดบ้านสหกรณ์นิคมนะครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญขออย่าทายในขอกเด้อพี่น้อง ต้องกราบขออภัยนะครับ เพราะว่า ฝนสีมาพี่น้องเอ้ยฝนสีมานะครับ เอาแม่นี่นะครับบามันลูกผสม นะครับอ่ะวนจังหน่อยหันหน้าไปทางผมได้พอเบิ่งถ่ายซื้ออ่ะดึงไปจังหน่อย ให้เบิ่งถ่ายเบิ่งจิมิเพิ่นอ่ะเบรกเออพ่อ นะครับเอาชัดๆให้พี่น้องเห็นนี่เห็นปะ ถ่ายเพิ่นดำปึ๊ดเครื่อง นะครับ งัวตัวเนี้ยน่าซื้อเพราะอย่างหนึ่งเป็นงัวบามันหัวหลุน สองคือเป็นสดแค่ลูกแรก นะครับแล้วนี่ใส่เชื่องพร้อมเห็นปะ2 4 500และกับประกันทองพร้อมครับพี่น้อง ผ่านการไม่ดูกันหนึ่งโตนะครับ สนใจโทรมาหาพ่อจ่อยได้นะครับนี่ นะครับมื้ออื่นสิมีส่งงัวไปทางศรีสะเกษเด้อโทรมาโหลดพี่น้องเอ้ยเราสิลดกันได้หลายนะครับ ส่งงัวทางศรีสะเกษก็ได้ไปน้ำกัน เอานี่ นะครับทุกถอนประกันให้15มื้อครับอ๋อแสดงว่าสมัยก่อนเขาเจ้าใส่คุ้มไหวมีห้อย
ใส่คุ้มไว้
บาดนี้มันพึ่งมาสนเข้า
ใส่คุ้มไว้
แต่ก็เป็นเชือกแล้วครับพี่น้องผูกได้นะครับ
เป็นเสียแล้วผูกได้สบายเลย
เอาโอ้มาหูเสร็จละ อ่ะขออนุญาตนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวโทรศัพท์เขาพี่น้อง <laughs> อ่ะนะครับ24,500ครับสนใจโทรมาหาพ่อจ่อยได้ครับพิกัดบ้านสหกรณ์นิคมนะครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับแม่หัวหลุนทอง3 เดือนกว่ามักถึกใจกระโทรมานะครับ เฟซบุ๊กนะครับพี่จ้าที่ขึ้นให้นะครับพ่อจ่อยน้องตองฟาร์มนะครับปะ เพิ่นเลี่ยอันนั้นไอ้นี่ห้อยเชือกบาดเพิ่นต้นนี่นิดนึงให้ถลอกฟังนี่นะครับเพิ่นฝึกสนเข้าใหม่ เพื่อความใส่ขุมปะย่างโซ่จังหน่อย นะครับไปรอลาปะ ไปลูกย่าง อันนี้ครับย่างปกติดีนะครับ คลิปนี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ